YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปปั่นจักรยานที่เขื่อนแม่กวงนะคะ ก็ใกล้ๆบ้านแม่ปุ๋ยนะคะ ขับรถประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ พ่อบอมเป็นคนขับเหมือนเดิมค่ะ โอ้ดูทางมันสองข้างทางจะเป็นป่าเลยนะคะ ร่มรื่นมากๆเลย เดี๋ยวมาหาหนูยิ้มหนูแย้มกัน ยิ้มแย้มพร้อมหรือยั
พร้อมแล้วเธอขอดูต่อได้ไหมพ่อ
ง อุ้ยอุ้ยพ่อบอมจะเปิดอะไรอ่ะเอ้ยพ่อบอมเปิดอุ้ยยิ้มแย้มโผล่ขึ้นไปด้วย โอ้รถมีรูอยู่ตรงกลางหลังคาเลย ยิ้มแย้มก็โผล่ขึ้นไป มันเป็นทางในซอยนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่มีรถสวนทาง โอ้ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะขึ้นไปอยู่กับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ โอ้ นี่แม่ปุ๋ยอยู่ข้างบนรถนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ว้าว เป็นไงบ้าง อันนี้หนูยิ้มหันหลังเหรอคะ <laughs> จับให้แน่นๆนะ ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ อยู่ตรงโน้นค่ะ นี่ไง ยิ้มแย้ม ดูคุณลุงหาปลา
โอ้โห ดูรถมาขับอย่างนี้
โอ้โห แม่ปุ๋ยเอารถตู้มา
เลี้ยวกลับไม่ได้
โอ้นี่ไงนี่ไงซ้ายมือเห็นเห็นลำธารเห็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นทางทางน้ำอุ้ยพ่อบอม โอ้ เรานั่นพ่อบอมแม่ปุ๋ยเห็นรถ เขาผ่านสะพาน
เออ
เรามาผิดทาง
ทางตัน Google Map
ทางตัน
Google Map
คือทางอ่ะมันมันเหมือนเอ๊ะไปได้หรือไม่ได้แต่ก็เสี่ยงไปสุดท้ายเจอทางตัน
แล้วอยู่ใกล้ไงมันอยู่ใกล้ตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะแวะถามคุณลุงก่อน อันลุงเจ้าเจ้าจะไปเขื่อนแม่กวงเจ้าต้องไปตังใดเจ้า ไปเจอตังแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
Let's go!
เขาบอกว่าคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวตรงไปจะเจอเหมือนทางทางเหมือนทางคลองกรีดอะพ่ออมเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆแล้วก็จะนำทางไปค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกับแม่ปุ๋ยเลยนะว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปถึงเขื่อนแม่กวงได้จริงๆหรือเปล่ายิ้มแย้มคิดว่าถึงไหม
โอ้โห โอ้โห มันเลี้ยวแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ แผนที่เราดูสิ รถเลี้ยวคดเคี้ยวมากเลยอะในที่สุดเราก็เจอแล้วดูสิมันเป็นทางยิ้มแย้มนี่ไงที่เวลาเขาปล่อยน้ำนะเขาจะปล่อยลงมาอย่างนี้นะแบบลัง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 
โค้งอ้อมโลกเลยหนูแย้ม
แล้วเมื่อไหร่
อะไรมันลังลังลัง
เยอะๆเลย
แล้วยังน่าจะปล่อย
เขาจะปล่อยน้ำลงมาแล้วเขาก็จะลงน้ำตรงนี้เห็นไหม
ให้ยิ้มแย้มปั่นลงมาตรงนี้ไง
น้ำมันก็จะไหลลงไปให้กับชาวบ้านให้เราได้ใช้ได้ดื่มได้กินค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องหาทางขึ้นเขื่อนให้ได้ก่อนนะคะเพื่อที่จะไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปดูสะพานค่ะข้ามแม่น้ำนะ
อน
อ่าป้าขับไป
ทางตันแน่นอน
อ้าว
เรียบร้อย
เจอทางตันอีกแล้วตรงนู้นนะคะ
ทริปน่าจะล่มละไป
ไม่มีทางลงอยู่
แม่ปุ๋ยว่าเราถามเขาก่อนว่าเราอ่ะจะไปสะพาน
มาไปเรื่อยทำให้คนอื่นเขางงกันเนี่ย
โว้ย
นี่เขาไม่อยู่หรอกมันเป็นรถเจ้าหน้าที่
เออคือเขาวันนี้เขาอยู่เสาร์อาทิตย์ไงเหมือนมาสำนักงานเขา จะได้จะได้ไปปั่นกี่โมงเนี่ยตอนนี้ดูนะจะเที่ยงแล้วค่ะ เรายังหาทางไป จะเที่ยงแล้วนะเนี่ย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 
Google ไว้ใจไม่ได้นะตอนเนี้ย
จะเที่ยงละเรายังหาทาง
ใช้บริการ Google
ไปสะพานไม่ได้เลย
พาหลงสองจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปุ๋ยลงไปถามก่อน
ก็ไม่มีใครเลยสักคน
เมมีคนเขาเฝ้ามี อ่าตอนนี้นะแม่ปุ๋ยลงไปถามคุณป้านะคะแล้วมีคุณลุงคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะไปส่งซึ่งให้แม่ปุ๋ยอ่ะขับรถตามคุณลุงไปเห็นไหมคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอุ้ยคุณลุงใจดีมากเลยอ่ะ ตามไปตามไป ลุ้น ตอนนี้คุณลุงบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะขับตรงมาเรื่อยๆเมื่อเจอเมื่อเจอสามแยกให้เลี้ยวขวา
อ่าสามแยกอ่า
คุณลุงส่งแค่นี้ อ่าเจอสามแยกแล้วนะ
สามแยกแล้ว เลี้ยวขวา
อ่า
อ่ะ
โหนี่ไง เจอแล้วยิ้มแย
ใจเย็นใจเย็นใจ้เย็นใจเย็นใช่หรือเปล่า
ม นี่แหละพ่อบอม นี่ไง ในที่สุดเราก็เจอแล้วเย้ ยิ้มแย้มเปิดกระจกได้เลย นี่ไงนี่ไงนี่เป็นแม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำแม่กวง ตรงนี้นะคะ หาปลาได้น้องยิ้มเย้ โหยิ้มแย้มชอบมากป๊าป๊าขับช้าๆหรอก บรรยากาศโอเคเลยนะพ่อบอมดูสิ คือบรรยากาศเขื่อนนะคะเขื่อนแม่กวงก็เงียบสงบดีนะก็โอเคอยู่นะ งามนี่ไงจะจะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราขับรถไปตามทางนะคะเดี๋ยวพอใกล้จะถึงถึงสะพานได้ไหมปุ๋ยเรามาเจอกันอีกนะคะ
ถึงนู่นกัน
ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะสะพานนี่เห็นไหมเขาขับรถผ่านได้เลยนะ ดูดิยิ้มแย้ม โอ้ตรงนี้มันเป็นเหล็กนะเขาเรียกมันเป็นสะพานแขวนค่ะ โอ้สีแม่น้ำสวยมากนะอย่างกับต่างประเทศเลยอ่ะเพราะว่ามุมเนี้ยดูดิ เนาะเนี่ยพอมามุมเนี้ยยังกับต่างประเทศเลยเอาเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้
อ่านอย่างเงี้ยมาสิ
ตอนนี้คือมันไม่มีเสาเลยนะ ทีนี้มันจะเป็นเหล็กแล้วค่ะ นี่ไงไม่มีเสาเลยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าสะพานแขวนค่ะ เสียวๆนิดหน่อยอ่ะนี่ไงนี่ไงยิ้มแย้มที่แม่ปุ๋ยบอกอ่ะเขาเอากุญแจมาแขวนไว้อ่ะ เนี่ย
เฮ้ยมีรถมาด้วย
เขาเอากุญแจมาแขวนไว้
มาไปไป
รถมารถมาชิดซ้ายนะชิดซ้ายนะ ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะคะแม่เขื่อนแม่กวง อันนี้เป็นทางยื่นค่ะ อุ้ยเสียวๆเอาไม้จับกัน โอ้ยสวยมากมองลงไปข้างล่าง แล้วก็คือดู ดูแม่น้ำ แม่น้ำของเราป่ะครับบอมเสียวเสียวเฮ้ยเฮ้ยปัดเสียว อยากกลับแล้ว ตอนนี้เราจะกำลังจะเดินข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะโดยทางเชื่อมค่ะ อึ๊บ ว้าวโอ้โหตรงนี้สวยมากยิ้มหวานนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอาหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวจะพาไปดู ที่มันยื่นมานะตรงนี้เห็นไหมคะมันยื่นออกมา
แย้ม
แล้วกำลังยื่น
มีคนเล่นน้ำ
โอ้ยยิ้มแย้มมีคนเล่นน้ำด้วยดูลงมองลงไปข้างล่างค่ะ
ยิ้ม ไปเถอะ
โอ้สวยมาก
ชอบเล่นน้ำนี่นา
เร็วสวัสดเสียวไปเถอะไปยิ้มเราไปกันเถอะไป
จะไปตรงนู้น
โอ้ยังอยากจะไปสุดเลยเอาไปไปไป
แย้มเขาจะไปสุดแล้วนะ
ไป ไปเดินเลย เดินมาเลยเดินมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องวิ่ง โอ้ยสวยดีเนาะบรรยากาศดีเนาะ สวยดีแต่หวาดเสียวนิดหน่อย กว้างมาก
แย้มเดี๋ยวตกไปยุ่งเลยนะ
โอ้นี่เขาเรากำลังจะเดินกลับตรงนี้วิวสวยที่สุดแล้วพ่อบอม
อืมตรงนี้วิวสวย
วิวสวยวิวสวยมากเหมือนต่างประเทศพ่อบอมพ่อบอมถ่ายตรงนี้เอาหนึ่ง
ยื่นสุดไปเลย
สองสาม สวยก็สวยนะหวาดเสียวก็หวาดเสียวค่ะ
มีกุญแจเขา
นี่นี่คือกุญแจแขวนไว้แล้วก็อธิษฐานเขาบอกว่าจะโชคดีค่ะอย่างนี้เห็นไหม
จับมาหลงเนี่ย
นี่ไงสะพานแขวนเชื่อมใจ ในที่สุด โอเคคือสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มอ่ะ คือแม่ปุ๋ยบอกไว้ก่อนมันทางมันมามันมันค่อนข้างที่จะแบบมันมาหลายทางบางทางก็จะตันบางทางก็เลาะเลี้ยวไม่ตรง
เดี๋ยวไม่รู้ว่าทางกลับเราจะกลับถูกหรือ
แขวนเธอบังอ่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าทางกลับเราจะกลับถูกหรือเปล่านะคะโอเค
เปล่าไม่รู้
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายสนุกสนานมากสวยมากเลยอยากอยากจะแนะนำให้มานะคะอุ้ยมีเรือด้วยนะยิ้มแย้มตรงนู้นบ๊ายบายค่ะ นี่ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะเขื่อนแม่กวง คือมันมีอ่ะจริงๆอ่ะมันมีทางไปที่สะดวกสบายมากๆเลยก็คือเส้นทางตรงนี้นะคะ แต่ Google Map อ่ะพาแม่ปุ๋ยอ่ะไปอีกทางนึง
เรานึกว่าเป็นทางลัด
เราคิดว่าเป็นทางลัด
ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยมันง่ายมากตรงมาก
อ่าใช่ค่ะ
ดูดีๆแล้วกัน
ดูดีๆ แนะนำว่าดูดีๆ ใครจะไปเหมือนดูยิ้มหนูแย้มนะดูดูทางดีๆ เป็นทางหลักนะคะ ไปง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ